รีวิวของเลย
ฮะ
เห็นถ่ายคลิปลงอยู่
ไม่มอง
หลายหลายหลายคนอยู่
อืม ดาราทางกรุงเทพพากันสั่งไปกินแล้วรีวิวพร้อมไหม เลิศเลิศ
เห็นเห็นอันอยู่ใน TikTok เอาลง แคบหมูผู้ใหญ่บ้านมันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมเขาเนี่ย
บอก พอกินปุ๊บกูก็รุนได้ไปเลยอืมวางไหนเนาะแซ่บโอ้ยสบายใจละ
ส่วนมากเขาสั่งไปกินกับส้มตำกัน
อืม
ได้แล้วค่ะอร่อยมาก เสียงรถเสียงรถกระดังอยู่เนาะ ดังกว่านี้
ดังอยู่ แต่อาจจะบอกตัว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 ขึ้นอยู่หัวแน่
ก็คือตัวอันนั้นตึงตึง สั่งแล้วอย่าลืมโอนด้วยนะคะพี่พี่ พี่หนุ่มบอก
บ้านเราจะฝ่าว่ามาทางพาน
แมน
อืม
เอามาได้
มันจิปู
ไม่อยู่
อะไร
เดี๋ยวมันจะโปร
ก็คืออะไร
สองกระปุกเท่ากับสองเลยจ้าพี่ สามกระปุกเท่ากับสามเลยนะคะ สั่งทางไหนทางนี้เลยจ้าพิมพ์รหัสขึ้นมาเลยจ้า
ไปเยอะอยู่นะเกาหลีคือ คนที่ไปเกาหลีคือโชคดีมากเพราะว่าหิมะมันตก
ในช่วง
แล้วคุณจะได้ feel แบบว่าเหมือนแบบกวนมึนโฮแบบแบบหิมะตกไหม ไปร้องเพลงแบบหิมะตก เดินถ่ายรูปแบบหิมะโปรยปลาย เออ
ใช่ไอ้เสือหนังเนาะ
ใส่เสื้อหนังเสื้อหยังอีก
เสือ เสือโคลน
แต่หนาวมากเลยบอกว่าต้องหอบเสื้อหนาวไปบักคักเลย ติดลบเกาหลีแบบ ติดลบสี่ติดลบหาไปเด้ น้ำมันหนาว ติดลบสี่ติดลบห้านะ เกาหลี ใครจะรับพิมพ์ สองสองเก้ามสองสองเก้า
ได้ค่ะมสองสองเก้ามาได้เลยเท่ากับจำนวน แล้วโอนเงินด้วยนะคะ
เอฟเราไม่โอนไปแล้วของ ตำปูปลาร้าปูปูหน้า ตำปูหน้าพี่น้อง เกาหลีหนาวจริงแล้วขอเตือนแล้วก่อน บาง บางคนไม่เคยไปอาจจะไข้เลยแหละเป็นห่วงอยู่ สัญญาณของยุครีมันไข่อยู่เพราะมันมาไข่
ว่าสบาย
ไปเกาหลีนะเออ
ต้องพกยาสามัญประจำบ้านไปนะ
คือมันต้องปรับอากาศ ไปความเนี่ยคือมือแรก
ลงสนามแต่ว่าลงสนามบินก็ต้องพอหิมะบ่
ไข่แตกเลย ไม่ต้องสนามบิน
ต้อง
ลงเครื่องเนี่ยต้องใช้โค้ดแหละมันหนาว
หนาว
หนาวจริงๆหนาวมาก ขาวจุดแต่ว่าถ้าเป็นโซน่าจะไม่หิมะตกหนักเท่าไหร่หรอกเป็นบางๆแต่ว่าสิบห้าไปเบิ่งหมอมันตกละลายขี้ต้องขี้เราเองไหม
ต้องขี่ไปอีกเมืองหนึ่งสิบ่
อืม
รักเธอไปตลอดกาลมีเธอคนเดียวอะไรอะไรฉันก็ไม่ต้องการแค่มีเธอเท่านั้น วันเวลาจากนี้
ไปดูสถานที่แล้วส่งรูปให้บอสดูหน่อยเด้อดูไปดูมาแล้วมั้ย เออไปถ่ายรูปถ่ายรูปลงกลุ่มให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงจะจะได้ดูช่วยถ่ายเป็นวิดีโอด้วยว่ามุมนี้มุมนี้สองคนเนาะ
นัดเข้าไว้แล้วบอกพี่ยาว อ๋อ
มอม้าสองสองเก้าสองร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีกระปุกนี้พี่น้อง สองร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรี อิ่มเลยคิดตังค์หน่อยเร็ว
มสองสองเก้าจ้า
อาร์ตี้ คิดตังค์
รักเธอคนเดียวได้ยินไหม รักเธอไป
กลัวศิลปินไปเกาหลีแล้วกลัวเป็นไข้อยู่เพราะว่า เหมือนฉันเคยไปเมืองนอกเขาแรกกับไข่เลยหนาวเฮี้ยง หนาวจนปวดเท้าอ่ะพี่น้อง
ไข่แข็งอัดกระผาดแล้วท่านเนาะ
นะ ต้องใส่เสื้อผ้าสามชั้นอ่ะ แล้วเราแสดงในอันนี้ไงในฮอล ไม่ได้แสดงในผับเลยหรอกเป็นเป็นในฮอลใหญ่เลยเป็นฮอลคอนเสิร์ตแบบคอนเสิร์ตจริงจังอีดีรอเลยไหม คุณหนูจอยเอาสองกระปุกป้า
ขอบคุณค่ะ
ร้อยเก้าสิบ เครื่องอุ่นแล้วเดี๋ยวสแกนได้ปะ คิว อาร์ code เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยใช่ก็เหมือนไปเที่ยวแหละคือร้องเพลงแค่สองวันเองไปยี่สิบสาม ถึงยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ก็ว่างทั้งวัน ก็ไปร้องทั้งวันแต่ก็ต้องกลับมาเตรียมตัวคอนเสิร์ต
อากาศลดลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้เกาหลี
ธรรมดา
ก็สีเข้าหน้าหนาวแต่เนาะ
หกร้อยเก้าสิบ สั่งมาทานหลายกระปุกแล้วค่ะเขาบอก เอา อย่าลืมนะครับ
บอก
อืม กดได้เลยนะ
กดได้เลยนะจ๊ะ
ใครอยากได้
ทุกคน
กาฟิตัวเข้าพามันสีเด่นไปเตรียมทานนั่นนี่หกครั้ง พกยาดีคอเจนมาเลยค่ะตอนนี้เกาหลีสิบเจ็ดองศาแล้ว
มีคนจะไม่ง่วงเนี่ยมันต้องแบบนารถยาลดน้ำมูกแบบไม่ง่วง
เริ่มแล้ว แต่บ้านเขากระยามีด้วยเหรอพี่น้องแต่ว่าก็ ซื้อไปดีกว่าที่ข้านไปหา
เปรี้ยว
อยากได้แค่หมูพิมพ์มสองสองเก้าเลยนะปัด วัดเที่ยวนี้ไป
โอนแล้วด้วยนะคะโอนโอนด้วย
อย่าลืมโอนเด้ออย่าลืมโอนเด้อถ้าโอนไม่ได้ของเด้อ ถ้าไม่โอนไม่ได้ของเด้อ ปลายทางบ่มีเด้อ นั่นไง อันนั้นคือที่เรา หลังแดงๆอ่ะ หลังแดงคือที่ที่เรานะจ๊ะ มือกับมีโตเกียว special นะพี่น้องเด้อมีโตเกียว special ที่โรงเรียนนะครับพี่น้องเป็นโตเกียว special อี พี สามสิบฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตัวน้ำแน่คือใครซื้อ อี พี สามสิบอะดูวันที่พรุ่งนี้แล้วก็ดูวันที่ยี่สิบสี่ไปเปิดวงล่ำซิงอีกพี่น้องเปิดวงครั้งที่สามเป็นโปรเจกต์เปิดวงครั้งที่สามใครอ่ะรถเอื้อยปะคือมีห้อยขูดห้อยอย่าง
เอากันปะหมู่บ้านนี่เลย
เจ้ประกันชั้นหนึ่งบ่ล่ะ
ที่บอก กันยังอยู่
เอาดีๆคือไปตอกยากแท้ขูดบ่
ต้องไปทางเสานั่นไหน ไม่อุ้ยละคุณเอง บอ ไม่อุ้ยคุณเองว่า
คือไปถอยยากแท้
มันไม่เอารถไป
ไปไปศิลปินไทยศิลปินเรานี่เดี๋ยวจะเป็นไข้อ่ะเพราะมันหนาวมากโอ้สวัสดีมาอยู่โตเกียวกันไปเมืองนอกเมืองหน้านะพี่น้องซ้ำไปเที่ยวดิซ้ำไปเที่ยวประประเดียวได้เหมือนประเดียวเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างงี้ไหมประหนึ่งประเดียวไหม
เราจะไปไหนต่อครับ
Go to office
ปิดออฟ แน่นอยู่เด้อครับบ่แน่นเด้อ
ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วแน่ร้อยยี่สิบเก้าบาทดูได้สองวันคือวันที่สิบเจ็ดวันพรุ่งนี้เป็นโตเกียว special คือโตเกียว back to school เป็นตอนที่มีชื่อว่าโตเกียว back to school เป็นโตเกียว special กิจกรรมเล่นเกมสนุกสนุกโหดมันฮาโหดมันฮาพรุ่งนี้นะครับพี่น้องใครที่ดูอยู่ก็สามารถสั่งจอยกดจองตั๋วได้ที่เพจโตเกียวเลยที่ไปเข้าเพจโตเกียวที่เคยซื้อนั่นแหละแล้วยี่สิบสี่เนี่ยเหตุผลทำไมถึงต้องไปอุบลผมไปเปิดอุบลให้คนดูฟรีผมลงเองก็จะขอแรงสนับสนุนจาก เอฟ ซี โตเกียวนี่แหละเออเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่ผมจะขายบัตรมันมันมันขายบัตรรวมกันเลยคือให้ เอฟ ซี คุ้มมาเลยซื้อวันนี้ดูพรุ่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ดูวันที่ยี่สิบสี่อีกก็คือตกวันละยี่สิบกว่าบาทผมจะไปลงเองเพราะว่าตอนนี้เนื่องจากเราไปเปิดเปิดคือเราเป็นเป็นวงใหม่เป็นวงวงลำซิ่งใหม่ครูจูนน้องยูริเราก็ไปเปิดสักราชใหม่คือไปเปิดให้คนเห็นซึ่งเขาก็ต้องโปรโมทเจ้าของมากขึ้นเป็นการโปรโมทเป็นการแต่พอเราโปรโมททุกครั้งเราได้งานเข้ามาเยอะมากไปโปรโมทที่อุดรก็คนคนมาจ้างเยอะเลยโปรโมทอุบลคงถ้าเป็นโซนทางนู้นอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้คนหน้างานดูฟรีออนไลน์ก็ขอเก็บบัตรเพราะว่าทุกอย่างมันมันมันก็ได้จ้างเนาะเป็นพวกเวทีเครื่องเสียงสีเสียง ถ้าซื้อวันที่ อี พี สามสิบนี้อ่ะถ้าเกิดซื้อสามสิบนี้จะได้ดูฉากใหม่ ฉากใหม่เวทีใหม่แสงสีเสียงลืมบึมบั่มไฟแสงสีเสียงร่างกายพี่น้องนะครับผม ฝากด้วยนะครับในกลุ่มที่ อี พี สามสิบ ฝากพี่น้องเมตตากรุณาอุเบกขาน้ำเนเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ อลังการอยู่ผมก็จัดให้เต็มอยู่นะครับพี่น้องจัดให้เต็มอยู่คือ คิดว่าไม่น้อยหน้า เอฟ ซี ของเราแล้วก็ไม่น้อยหน้าเจ้าภาพที่จะมาจ้าง เพราะว่าเวทีมันใหญ่มากแล้วก็แสงสีเสียงผมกำลังฟอร์มแดนเซอร์อยู่ จะทำทีมแดนเซอร์หญิงเองแต่ว่าต้องวางแผนเรื่องที่พักที่อาศัยเขาอีกเพราะว่าถ้าทำทีมแดนเซอร์เองมันต้องมีที่อยู่ให้เขาด้วย ตึกเรามันก็เต็มแล้ว <laughs> ตึกเรามันเต็มแล้ว ถ้าเราจะถ้าเราจะรับแดนเซอร์อีกต้องมีบ้านพักให้เขาอีกซึ่งเราต้องมีห้องแถวให้เขาอีกหนึ่งแถว ก็ได้วางแผนอยู่จะรับแดนเซอร์หญิงอยู่ใครมีความสามารถ สวยหุ่นดี ประสบการณ์เคยเต้น อยากได้แดนเซอร์สักสิบสองคนทีมหนึ่งเนี่ยทีมทีมแรกที่ทำเนี่ยจะทำทีมเองเลยโตเกียวแดนซ์ เวลาเวลาวงลำซิ่งไม่มีงานใช่ไหมก็ไปเสริมทัพกับโตเกียวอัดคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมล่ะ ก็ไปอัดกันเลย
กับบวกกันมาเนี่ยโอ๊ย
อืม
มวนคูณสองค่ะพี่น้อง
มวนคูณสอง มวนคูณสอง
รอติดตามเลยค่ะ
คือ จะทำทีมแดนเซอร์สิบสองคนก็ใครที่ได้ดูอยู่ก็ฟอร์มฟอร์มทีมมาเลยฟอร์มฟอร์มตัวมาเลยสมัครเข้ามาเลยเดี๋ยวจะเรียกเรียกตัวเข้ามาเรื่อยๆ
หรือว่าหรือว่าเขาอาจจะมีแบบว่าทีมนะพวกมาสมัครได้นะแบบว่า
ได้
มามามาแบบเป็นเซตเลยอย่างเงี้ยเข้ามาด้วยกันเนี่ยยิ่งดีเนาะ
ยิ่งดี มาแล้วกันยิ่งดี
เพราะว่ามันจะได้แบบว่า คุยกันง่าย ดีกว่าจะมาแบบว่าแยกกันจริงๆนะกว่าจะปรับเข้าหากันได้อีก
อืม ใช่
แต่ถ้ามาเป็นทีมก็คือแบบจบเลยค่ะ
แม่แม่ซื้อทุก อี พี เลยจ้ารักโตเกียวขอบคุณครับแม่ที่แบบว่า เออบอทีบอป่าพวกเข้าเพราะว่าพวกเข้ากับสำลูกสำลานพี่น้องกันล่ะสำลูกสำลาน เอฟ ซี เขาเนี่ยเบิ้งอยู่สามสี่พันนี่เราก็เหมือนลูกบรรดา เอฟ ซี เพื่อนกับหาเขาคือลูกผู้หลานนี่แหละเพื่อนก็อยากเข้าแบบจะเริ่มเติบโตอยากให้เขาแบบ ไปนาได้เดินนาไปนาได้เพื่อนกับซียากแต่เขาบ่ได้ตอนไปนี่ อืม สมัครเข้ามาค่ะ แดนเซอร์เราก็เอ่อ น่าจะเป็นหญิงล้วนเลยสิบสองคนอยากได้หญิงล้วนเลยเพราะผู้ชายเรามันเยอะแล้ว แดนเซอร์หญิงล้วน ให้ เอฟ ซี แบบพอใจไปเลย โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงในส่วนก่อนเดี๋ยวเจอและสดกันอีกทีหนึ่งตอนเย็นนะครับหนึ่งทุ่มตรงที่เพจโตเกียวมิวสิกนะครับ